สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็มาย่างเลาะเบิ่งข้าวอีกรอบที่สองครับ <coughs> ก็สิถือว่าไคอยู่ดอกครับ ใกล้ละ ใกล้สิใบวีเหลืองละ ก็ตึงละ ตึงเต็มละ บางอันก็ยังบ่เต็มอยู่ ถือว่าไคอยู่ครับ น่าน 59 ปีนี่ ถ้าเหลียวไปเหลียวมาครับ มาเบิ่งมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามันมีข้าวผสมมาอยู่ เขาเอิ้นว่าข้าวคอนโดเนาะ เป็นหยังมันคือเอิ้นข้าวคอนโดครับ มันสูงเนี่ย มันเป็นชั้น เป็นชั้น ข้าวที่มันผสมมาอาจจะเป็น กข 6 ที่ผสมมากับข้าวไอ้น่าน 59 นี่ นี่ทางหลังนี่มัน กข 6 เพิ่นนี่ งามคือกันครับ นี่งาม งามเช่นเดียวกัน แต่อันนี้มันเป็นข้าวเตี้ยครับ อันนี้เป็นข้าวสูง อันนี้ก็งามคือกัน มันว่าบ่งามเด้ กำลังเป็นหมากเป็นฮวงดีดีพี่น้องครับ แต่เดี๋ยวไปไกลๆก็รู้สึกว่าอัน มันก็มันเป็นข้าวผสมมาอยู่ ก็บ่หลายดอกปีนี้ ปีหน้าก็น่าจะโอเค คิดว่าปีหน้าก็สิใส่ข้าวนี่แหละ คิดว่า แต่ว่าสิใช้วิธีการหยอดเอาบัดนี้ อันนี้มันหว่าน อันนี้หว่าน ใส่เครื่องพ่นเอาครับปีนี้ แต่ปีหน้ารู้สึกว่าอยากจะหยอดลองเบิ่งครับ เฮ็ดบ่แล้วดอก เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พี่น้องครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดบ่แล้ว แต่อย่างที่เฮาก็ต้องศึกษากันไปแต่ละปี แต่ละปี ปีนี้มันผัดบังเอิญน้ำท่วมมาแล้วล่ะ คือเว้าไปในคลิปก่อนหน้านั้นล่ะครับ เว้าไปในคลิปก่อนหน้านั้นล่ะว่า บ่ได้ใส่ข้าว เอ้ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตร 15 15 มันสิเป็นจั่งใดเนี่ย ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำก็มี อยากให้เบิ่งต้นบักพร้าวครับ ต้นบักพร้าว 3 ปี มันมีน้ำคู่พุ่น ปีหน้าก็หวังว่าสิออกช่อละ อ้อม ไคอยู่ ข้าวก็ได้ปีนี้ ถือว่าโอเคอยู่ หลังจากข้าวปีออกแล้วก็สิ ปีนี้สิลองเฮ็ดเบิ่ง สิลองเฮ็ดข้าว คือว่าข้าวตอเนาะ คือตัดตอเฟียง ตัดตอเฟียงเอาข้าวตอว่าไป อันนี้ก็ทฤษฎีใหม่ เขาเจ้าก็เฮ็ดมาเยอะแล้วล่ะ เขาเจ้าก็เฮ็ดมาหลายแล้วล่ะ แต่ว่าผู้เฮาอยากเฮ็ด อยากเรียนรู้ลองเบิ่ง เพราะว่าเฮ็ดในช่วงนั้น ช่วงข้าวปีออกจักหน่อยเนี่ย มันก็สิพอมีน้ำอยู่ มันก็สิพอมีน้ำได้สูบใส่อยู่ น้ำนำห้วยนั่นจักหน่อย คือเฮาเอาข้าวปีออกปั๊บ เฮาก็ตัดตอเฟียงเลย ตอเฟียงก็รอมันเกิดแทงหน่อออกมา แทงยอดออกมาประมาณ 7 วันนี่ก็เอาน้ำใส่หว่านปุ๋ยลองเบิ่ง อายุประมาณก็ 2 เดือนครับ 2 เดือนก็น่าจะพออยู่ น้ำมันสิเป็นใด คันเฮาเฮ็ดข้าวนาปังซะเลยเนี่ยมันก็ 3 เดือน มันก็อาจน้ำก็สิบ่พอเนาะ เฮาก็ต้องเอาน้ำไว้เป็นที่ตั้ง ลองเบิ่งจักปี ลองเบิ่งจักสิได้ผลผลิตส่ำใด เฮาก็บ่รู้ดอกว่า แต่อันนี้มัน เฮาเป็นวิทยาทาน เฮาเป็นประสบการณ์แล้ว เฮาก็อยากลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เฮาอยากมาลองเบิ่งซื่อๆดอกครับพี่น้อง อันนี้มานั่งเบิ่งข้าวยามมื้อแลงครับ ค่อยแลง ตะเว็นก็สิค่อยแลงแล้วล่ะ มาเบิ่งข้าวเนี่ย มันก็เหลืองกันซุมื้อ ประมาณสิ้นเดือน ประมาณ 7-8 ก็น่าจะได้เกี่ยว ปีนี้ก็ลองเบิ่งครับว่ามันสิได้ผลผลิตส่ำใด ปีกายก็บ่ปานใดครับ ปีกายนี่ ปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ข้าว แต่มันก็สิมาติดอยู่ตรงที่ว่าเฮาบ่ได้ใส่รับหมากรับผลนั่นล่ะ ก็ลองเบิ่งครับ นี่ก็ฮวงก็กำลังเต็มนี่ ฮวงก็เยอะคือกัน ฮวงก็หลายกันเด้ ฮวงก็หลายนี่ เพิ่นก็ใส่รับหมาก เพิ่นก็หลายกัน ฮวงใหญ่กัน อันนี้มันเป็น กข เด้ กข ฮวงก็จะประมาณส่ำนี้ อันนี้ของเฮานี่ก็ ของเฮานี่นั่น 59 มันก็ยังบ่ได้เต็มปานใด ก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ละกอ ถือว่าฮวงมันก็ไล่เลี่ยกันนี่ แต่ว่าความสูงมันแตกต่างกันครับ อันนี้มันข้าวอีเตี้ยเขาเอิ้น คันภาษาอีสานเนาะ คันภาษาทางการก็น่าน 59 นั่นล่ะครับ ซุมมันถี่ๆ เนี่ยก็บ่ปานใด แต่ซุมที่มันพอวัดพอเหวี่ยงก็โอเค อันนี้เพิ่นดำเอาครับนี่ อันนี้เฮาหว่าน เฮาพ่นเอา อ่ะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาแยง ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ เพื่อเป็นกำลังจิตแฮงใจครับ มานั่งเว้านั่งจาให้พี่น้องเฮาฟังนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็โอเคปานนี้ล่ะ เบิ่งเอาโลดพุ้นน่ะ หนาตึ๊บเด้ตรงนี้ จังซี้ มันก็พอเบิ่ง อันนี้ก็พอเบิ่งนี่ อันนี้ กข 6 ครับ นี่ก็มันยาวครับนี่ อันที่บ่มักนี่มันยาว ยาวมันก็โอเค ข้าวมันก็แซ่บดีอยู่เด้ แต่ว่าอันมันก็ไล่เลี่ยกันคือจังนั้น 59 ก็พอกิน แต่มันยาว ยาวแล้วมันถืก ปีใดปีใดก็ล่มนะครับ ก็เลยต้องได้เปลี่ยนเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ติดตามเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับ พุ้นละ มื้อเกี่ยวพุ้นละ จังสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ มื้อนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ